สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับแหมได้ไพ่ประจำตัวนะเป็นไพ่ The Fool นะเขาพูดถึงการที่เราเนี่ยนะอาจจะมีอารมณ์ในเรื่องของการใช้จ่ายนะ enjoy ในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราจ่ายเนี่ยมันมีประโยชน์หรือเปล่านะจำเป็นหรือเปล่านะครับไอ้ตรงจุดเนี้ยสำคัญมากสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะนะไพ่5ไม้นี่มันพูดถึงการที่คุณเองเนี่ยนะถ้าใช้เงินเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะทำให้มีปัญหาได้นะครับและยิ่งชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าเป็นพวกที่ใจดีให้คนหยิบยืมเนี่ยบอกเลยโอ้โหปัญหามาแน่นอนนะให้ยืมไปกลายเป็นสร้างศัตรูนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้ใครหยิบใครยืมเงินนะครับนะเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหานะครับนะอ้าวมีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะจะได้รับการช่วยเหลือนะหรือว่าการ support ในเรื่องเงินเงินทองทองหรือโอกาสได้เงินเนี่ยจากคนที่อายุมากกว่านะครับนะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับไปกันต่อนะครับก็บอกว่าไพ่10ถ้วยเนี่ยขึ้นมาเขาพูดถึงอะไรเขาบอกว่าถ้าจำเป็นนะก็ให้ใช้เงินในครอบครัวพอไม่ต้องไปแบ่งปันให้คนอื่นนะใครจะว่าเรางกเราเคี่ยวนู่นนี่นั่นนะ ไม่ได้ไปสนใจนะครับเราก็ต้องเอาชีวิตเรานะเอาตัวเราให้รอดซะก่อนนะครับนะถือว่าเป็นการดีที่สุดนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ